สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม The nui อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่นัดที่แล้วนะครับ พาไปเที่ยวสนามท่าเรือมานะครับ ปรากฏว่า ไฟดับซะงั้นนะครับ ก็เป็นเหตุสุดวิสัยเนาะคงไม่มีใครอยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็แก้ไขกันไปนะครับ แล้วก็นัดนี้นะครับ พามาที่สนามมุญยจินดาของสโมสรโปลิศเทโรวันนี้ใส่เสื้อโปลิศเทโรด้วยนะครับ วันนี้โปลิศเทโรนะครับ จะแย่งอันดับ จ่าฝูงกับทีมราชบุรี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะเป็นยังไงนะครับ ราชบุรีเนี่ยนัดที่แล้วเขาไม่ได้เตะนะ เพราะว่า เขาติดเรื่องโควิดนะครับ ก็เลยไม่ได้เตะแต่เทโรเนี่ยก็ไป เอาแต้มมาจากสิงห์ท่าเรือได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านัดนี้จะมีเหตุการณ์อะไรยังไงในสนามบ้างนะครับไปชมกันครับ
ครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ เข้าห้องพักนักกีฬาครับ เพื่อเตรียมตัวทำการแข่งขันครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย อะไรวะ
จบ 45 นาทีแรกครับสโมสรโปลิศเทโร FC ครับเสมออยู่กับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC อยู่0-0ครับขอเสียงปรบมือให้ผู้เล่นทั้ง2ทีมด้วยครับ สโมสรโปลิศเทโรเอฟซีขึ้นนำ1-0ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 45 ส่งให้อดิศักดิ์ศรีกำปัง
เสียงตอนนี้ดูตอนนี้เพิ่งรักษาหายเมื่อวันโน้นมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นิดๆมาอีกแล้ว เฮ้ยหายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว เฮ้ยเขานี่หายแล้ว
9กิรติเขียวสมบัติ ลงแทนเล่นหมายเลข 29 อาทิตย์บุญจินดา
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
จบการแข่งขันครับสโมสรโปลิศเทโร FC ครับเสมอกับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ไป1-1ครับขอเสียงปรบมือให้ผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยครับ ทำให้ตอนนี้ครับทั้งสองทีมครับทั้งราชบุรีและโปลิศเทโร FC ครับบวกเพิ่มคนละ1คะแนนครับเป็น13คะแนนรั้งอันดับ1และอันดับ2ของตาราง thaileague ขณะนี้ครับ
ครับก็จบเกมไปนะครับ วันนี้มังกรก็เสมอกับมังกรไป1-1นะครับ แบ่งแต้มกับมังกรให้กับมังกร เพราะว่าทั้งสองทีมมีโลโก้เป็นมังกรเหมือนกันเลย จะมังกรอะไรนักหนานะครับ ก็แบ่งแต้มกันไปนัดนี้ก็สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับโอ้โหราชบุรีก็ท้ายเกมก็มาติดเสมอได้นะเทโรก็เสียดายไปนะครับ ก็กำลังจะขึ้นจ่าฝูงแล้วครับเกมการแข่งขัน thaileague ปีนี้ก็ยังอีกยาวไกลนะครับ ยังไงก็ มีเวลานะครับ ก็เชิญชวนเข้ามาดูในสนามกันนะ มาให้กำลังใจนักเตะที่เรารักกันนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนสร้างงานอย่างผมด้วยนะครับ วันนี้ THE NUI แล้วก็รายการนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะฮะ